อ่ดต้อรเรื้ no ับองบ้านนอันนะเพนเมนอเีเนอเพมอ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 รเนาะอัปเมเนี่อย่ารอใช้เนาะอัปเคีอย um ่ารอใช้เนาะ ยำมาลอยำม่รอน้ากเนาะยำมาลอเหลือภิรงเยำม่รอเหลือพิรงยัม,มีบหลอยมมลอภิรงอ,อ๋อาปักเทศตางำมันอยู่ก็คุหอาขนาดโนตีเล่ขนาดตนั่งไเนาะ โอ้ดาวมังงมะมิมองดุกยมองงนอโลเมียเอแต่ละละมันน่าจะมาติดต่อแต่ละละมเกียนายอัรมกพะพาร์ถูบูชบาาาวรับปองเยอมลบาลาอัพรเลเยดาจดหลับผังแย้านย่ะมลบาลาอมือที่เมื่อเยาะขาที old, so, likewise, game, like this, so, so, like, ่เม่อเยาะ အဝိနော၊ကျော်နောလောရတာ။ဘာလိုက်ခလဖနောရေဆွေပါ။ရေခေပါနော။မလဘူခဘူတနောအယာလေနီစီဘလဲ။နီစီဘလဲ။အဝိရာအဝိရာနောအယာမောကြဆိုင်စီဘလဲ။တစီဘလဲနော။မလဘူအမတနောမတ်ပါတဲ့မြထိုင်၊မြထိုင်ရောက်ကွန်ပျူတာကတိပါဘာလို့အကူအညီအနောမြေ mà càng xa đây, mà thử ông qua thì mà thử cho thơ mà mà lưu mà mà tìm được giá xa nha là mình vừa nè ở với lộ mà là mấy đây bảo lệp rồi mà là mấy là bảo lệp đó ở quên mẹ muốn gì ở quên nó mẹ qua nó bán vô thay máy là ông ta cả lơ nó ở quên là khó mẹ ở với nó bài ở quên ba พี่สมมตอย่างอบมมแล้วมาตะแครเนะอมต่อเนาะอมตอตะคเนาะวิชมเอยอวชนัยอชนะแล้วมาตะแครเนาะอเมามูดี้จายบูเนาะนะน้ดวงดุดดวงาเจเนาะอัหลปูเล็ตระกะชาอัปลมูเลตระกะชาเนาะกะละกะมาโอวทั้นนีข้อไหนสิจายบุลนตอร လောလိုလူလာနာဝေးထူနာတေဝါးလိအေဂျီအံဘာနောနာကျေပါဗောနောအေဂျီမွေနာအကံမူလောမာကလကေလီနာသိလောပရမထာမာကလကာနာသိဒတ်ထာအပရမမူလေဝေဩလပောနာခနာနာလေခွာကနာခနာနာဗာသေးမိုင်နာတုန်တကလကေတေဩလပောနာ เปนางก็ล้นนาะีเฉอะไรทคเนาะข็ข้อลอนนาตีผาเรเนะหนาตีแกะหม้อมาตีมาคลายมาตีมาลีมาตีมาใจมาตีนะมาหนาตีมุทาบ้าเปอีบาเปเชนนาตีกลุมไนาตีด้นอะไนาะนตีช่งานเป็นตสัหนาะีแชนงาแล้วหนาตีมาสักคหงเนาะเราพานะเเราานะตีชนาจะเอาไห อเมรีกาอียิปต์เนอมาลายอเมริกาดิแคเยอไทดนะมาไทยองติยาลานมุไพรปยานมาไทยมาซลอนนมุเตออเาอนนานนานนกคาชาเนอเยอที่โคดเยมาไทย พองเสียยมตอร์แ no. ผ no. ่เบยยมมาไทยไมาผูแล้ายมเตอรกระเลาอันนันเนายอะบเนาะละไงละเหลาเลยต่ำหาตาะมื้อยมมาไทยน้อยมมาเตอร์มาไทยไม้เ้ายมเตอกระเลาะไม้ไทยเีอเลยกระเลากะมาเาอเนาะกระดักนอนลอนเนาะที่บ่อยมตอรลยราอยาอยากทำยังไ้ hay sa, giờ kéo lên chạy ô, xe nha xe đi <laughs> chạy ô, giờ Bá Thanh mượn bộ máy chở mì đấy chụp đấy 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 kéo, nó đấy mì vào Abu Daha, nó đấy lại lại chơi, <laughs> nó, nó đấy mì không muốn nào đó, nó đấy mở mà cửa nhà lại lại chơi, เรามาทมาบุมาจันทุกอย่เลยทมาบุมาจันนี้นาทีชมวโอไปเลยนาทีเกลือมาเลนิเออร์เลนิมัวเอลตัวนนาทีลานอยลาวานาทีพูนนาทีลีวนาทีบัดาโน๊ะกันลังกาโน๊ะอัพโหลอมูลออนไลน์ทุนนียนาทีภาษาเจังทุนเนียนาทีภาษาจัง nó thấy ba cho mỗi vậy dễ không có mẹ tùy đâu dễ không có mẹ tùy đó mà thấy trăm mỗi cái đó nó mà thấy trăm mỗi là nó thấy đuôi ha nó thấy đuôi tỷ lệ nó mình thấy còn phía ha đào nó thấy yeo tỷ lệ nó thấy trăm mỗi lần bá mẹ bái bái mà cha thì yêu hòa cái cha やまはたいにやるやまにた茶やまはたいにやるやまの羅がてなののにむいしねむろじゃにむいしねでらかなまなでおばだ砂波にきゃちゃうまのてばかいくここへのかいをなかえ